คันนี้คือรถไฟฟ้าที่แรงและแพงและหรูที่สุดในเมืองไทยใน moment นี้เลยทีเดียวครับ อันนี้เป็นสีออปชั่นพิเศษนะครับ ซึ่งต้องจ่ายเงินเพิ่มสูงถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวครับผม เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้นะครับ อัตโนมัติง่ายๆเลยฮะ ปิดเลยครับ นี่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านกลับเข้าสู่รายการ PB Supercar กันอีกครั้งครับ วันนี้ผมเพลงนะครับ วันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ เพราะเรามาอยู่กับรถที่เรียกว่าทั้งหรูทั้งซิ่งนะครับ อย่าง Rolls-Royce Spectre Black Badge และที่สำคัญนะครับ คันนี้เป็นคันแรกในประเทศไทยนะครับ มูลค่าเริ่มต้นคันนี้นะฮะจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาทนะครับ แต่คันนี้กดออปชั่นจัดเต็มมาก ๆ ไปถึง สี่สิบห้า ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกเลยว่าสำหรับพ่อบ้านสายซิ่งที่แท้จริงนะครับท่านเพื่อนพร้อมกันแล้วนะครับ มาชมความสุดของคันนี้กันเลยครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Rolls-Royce Motorcars Bangkok นะครับที่ได้เรียนเชิญให้ผมมารีวิว Rolls-Royce Spectre Black Badge คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถมาติดต่อได้ทาง Rolls-Royce Bangkok เลยนะครับคันนี้มาซื้อได้เลยนะฮะไม่ต้องรอรถเพราะรถเขาจอดอยู่แล้วนะฮะมาถึงจ่ายปุ๊บจบเลยสำหรับคันนี้นะครับแน่นอนต้องพูดเลยครับว่าเขาคือรถไฟฟ้าที่แรงหรูที่สุดในเมืองไทยณเวลานี้จริง ๆ ครับ คันนี้นะครับแรงม้าเนี่ย boost ขึ้นนะครับจากตัว Spectre เดิมๆที่อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า คันนี้อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเก้า แรงม้ากันเลยทีเดียว boost ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบสาม แรงม้ากันเลยนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้คือรถไฟฟ้าที่แรงและแพงและหรูที่สุดในเมืองไทยใน moment นี้เลยทีเดียวครับและเพื่อให้คันนี้นะครับดึงและตึงมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับแรงบิดเขาต้องเพิ่มขึ้นนะฮะจากเดิม standard เก้าร้อย นิวตันเมตรนะครับคันนี้จัดไปถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรกันเลยเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรสำหรับคันนี้นะครับแน่นอนด้วยแรงบิดและ performance ที่สูงขึ้นแรงม้าที่สูงขึ้นนะครับสามารถทำศูนย์ถึงร้อยในระยะเวลาเพียงแค่ สี่จุดสาม วินาทีเท่านั้นครับผมสำหรับ Rolls-Royce ขึ้นชื่อว่า Black Badge เมื่อไหร่คุณรู้ทันทีครับว่านี่คือรถที่ทั้งหรูและซิ่งนะครับคือเขาเน้นเจาะลูกค้านะครับที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้นแน่นอนว่าคุณเห็นนะครับอย่างแรกเนี่ยกระจังหน้าที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับจากปกตินี่จะเป็นโครมเงินนะฮะอันนี้ปรับเป็นสีดำเนี่ยก็จะปรากฏตั้งแต่พวก Ghost Cullinan Wraith Dawn นะครับก็จะมี Black Badge ทั้งสิ้นนะครับซึ่งแน่นอนคันนี้ก็เปิดตัวสดๆร้อนๆในประเทศไทยของเรานะครับก็จัดออปชันนี้ไปเหมือนกันเป็นสีดำแบบนี้ตัว Spirit of Ecstasy ตรงนี้ก็เป็นสีดำอีกเช่นกันนะครับก็จะให้ความรู้สึกแบบซิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ที่สำคัญผมเพิ่งสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะครับตรงนี้เขาเรียก Uplit นะครับเป็นไฟที่ฉายขึ้นมานะฮะซึ่งใน Rolls-Royce Spectre นะครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็จะเห็นตั้งแต่มี Spectre ตัวธรรมดา แล้วก็จะเป็น Spectre Black Badge ที่จะมีออปชันนี้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าโอ้โหหล่อมากๆนะครับสำหรับในส่วนของ Uplit Spirit of Ecstasy ตรงนี้นะครับที่มีการฉายแสงขึ้นมาอย่างนี้นะครับถ้าจะจัดนะครับสามารถจัดออปชันได้ใน Rolls-Royce Ghost นะครับแต่คุณต้องเสียเงินเพิ่มถึง สี่แสนสี่หมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับแต่กับ Rolls-Royce Spectre ไม่ต้องเสียสักบาทเดียวครับ สุดยอดขนาดไหนฮะ คันนี้ตรงนี้อีกนะครับ Illuminated Grille นะครับ ซึ่งออปชันตรงนี้นะครับ เช่นเดียวกันครับ กับ Rolls-Royce Spectre คันนี้ไม่ต้องเสียสักบาทเดียวนะครับ แต่ถ้าคุณจะไปจัดออปชันนี้กับ Rolls-Royce Ghost ต้องเสียเพิ่มนะครับ สูงถึง แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมาก ๆ เลย ได้แสงส่องตรง Pantheon Grille ตรงนี้นะครับ ให้ความอลังการขึ้นไปอีกนะฮะ เนื่องจากคันนี้นะครับไม่ใช่เครื่องสันดาปแต่เป็นรถ อี วี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าด้านหลังนะฮะเขาเรียก Color Grille Back Plate นะครับ สีจะ matching กับ body ของรถก็คือ Vapor Violet นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นออปชันนะฮะ ที่เป็นทึบอย่างนี้ข้างในนะครับ ถ้าส่องเข้าไปเราจะเห็นเลย อันนี้ต้องจ่ายเพิ่ม สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับผม และสำหรับตัว Color Grille Back Plate ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลือกสีได้ถึง สี่ สีนะครับ นอกจากเราจะเลือกเป็นสี matching กับคันนี้แล้วนะฮะก็ยังเลือกอีก สาม สีที่เหลือได้เช่นกันครับผม นอกจากนี้นะครับในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับที่ปกติเนี่ยจะเป็นโครมนะครับเขาก็จัดให้เป็นสีดำเช่นกันนะครับก็จะมีความรู้สึกแบบวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับหรือตรงจุดอื่นอย่างเช่นตรง door handle นะครับเดี๋ยวตามผมมาดูตรงนี้เลย door handle ตรงนี้นะครับปกติจะเป็นสีโครมเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำอีกเช่นกันนะครับ และก็โลโก้ตรงนี้ครับ Rolls-Royce นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้านข้างทั้งหมดนะครับ พื้นหลังจะเป็นสีดำปกติเนี่ยเป็นพื้นหลังสีเงินนะครับ ตัวอักษรสีดำแต่อันนี้จะกลับกันก็จะเป็นพื้นหลังสีดำนะครับ แล้วก็ตัวอักษรสีเงินแทนก็จะให้ความรู้สึกที่แบบโหวัยรุ่นมากยิ่งขึ้น เพราะเขาเน้น target ลูกค้าที่แบบวัยรุ่นแล้วประสบความสำเร็จ ก็สามารถขับ Rolls-Royce ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องอายุเยอะเสมอไปนะฮะ และด้านข้างตรงนี้อีกเช่นกันครับ ตรงโครเมียมด้านข้างตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ยเพื่อความหรูหราเขาก็จะเป็นสีเงินใน Rolls-Royce นะครับ แต่พอเป็นคันนี้เพื่อให้มีความแบบซิ่งมากขึ้นนะครับ แน่นอนก็จะเป็นดำหมดเลยนะฮะ หล่อมาก ๆ ต้องบอกเลยครับว่าเห็นสีสวย ๆ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสีออปชันพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นสีเปิดตัวเลยตรงกับรถคันเปิดตัวเลยครับ ก็คือสีที่ชื่อว่า Vapor Violet นั่นเองครับ ซึ่งออปชันตรงนี้นะฮะต้องจ่ายเงินเพิ่มสูงถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวครับผม ซึ่งสำหรับสี Vapor Violet นี้นะครับทาง Rolls-Royce บอกว่าเขาได้รับ inspiration มาจากไนท์คลับนะครับในยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ ซึ่งสีเนี้ยเขาบอกว่าจะให้อารมณ์แบบ intense สื่อถึง performance ของ Rolls-Royce Spectre Black Badge คันนี้ครับผมสำหรับล้อของ Spectre Black Badge นะครับก็จะต่างกับล้อของ Spectre ตัว Standard นะครับตรงที่ว่าเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยยี่สิบสอง นิ้ว อันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสาม นิ้ว ซึ่งอันนี้มาเป็น Standard กับ Rolls-Royce Spectre Black Badge อยู่แล้วนะครับแต่จริงๆ Spectre ตัวธรรมดาก็สามารถจัดออปชันที่เป็นตัว ยี่สิบสาม นิ้วได้เช่นกัน แต่เป็นออปชันที่จะต้องจัดเพิ่มเสียเงินเพิ่มนั่นเองสำหรับ Spectre Black Badge นะครับจะมีล้อให้เลือกเพียงแค่ลายเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งก็คือลายนี้นะฮะจะเป็น ห้า ก้านแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นแบบ part polish นะครับสามารถเลือกได้สองออปชันก็คือ part polish แบบนี้นะครับก็จะมีสีเงินตัดกับสีดำนะครับหรืออีกแบบหนึ่งนะครับก็คือสีดำล้วนไปเลย อันนั้นก็จะแบบโอ้โหดูวัยรุ่นดูไบสุดๆนะครับและแน่นอนตรงนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Rolls-Royce อยู่แล้วนะครับไม่ว่าล้อของคุณจะหมุนไปขนาดไหนก็ตามเขามีการถ่วงน้ำหนักไว้นะครับทำให้โลโก้ อาร์ อาร์ ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะขับไปขนาดไหนเขาจะตั้งตระหง่านดูเป็นสง่า สุดๆ จริง ๆ ครับ และสำหรับในส่วนของเบรกคาลิเปอร์ตรงนี้นะฮะ เราสามารถเลือกออปชันได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่สามารถเลือกได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับ Rolls-Royce เปิดออปชันให้เราสามารถเลือกสีของเบรกคาลิเปอร์ได้เป็นสีสีนะครับ ก็คือสีดำแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นสีเหลือง สีส้ม และสีฟ้าได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของเราเลย ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับที่เรียกว่า Illuminated Tread Plate นะครับ ซึ่งมีโลโก้ Infinity แล้วก็คำว่า Spectre ตรงนี้นะครับ จะเห็นกรอบสีด้านนอกนะฮะ อันนี้มันจะเรืองแสงทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งกรอบสีด้านนอกเนี่ยสามารถเลือกได้ถึง สิบ โทนสีด้วยกัน เป็นออปชันที่จะต้องจ่ายเพิ่มสูงถึง สามแสนแปดหมื่นสามพัน บาท บอกเลยว่าถ้าอยากหล่อต้องจัดออปชันนี้ครับผม และตรงนี้นะครับสำหรับพรมขนแกะตรงนี้ต้องพูดเลยครับว่านุ่มกว่าผ้าเช็ดหน้าผมอีกนะฮะ ซึ่งเป็นออปชันนะครับต้องจ่ายเพิ่มนะฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาทบอกเลยเข้ามานั่งปุ๊บโอ้โห ละมุนสุดๆครับผมสำหรับ Rolls-Royce Spectre Black Badge แน่นอนครับ เป็นรถคูปที่มีหลังคานี้ลาดลงมาเป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่ในยุคของ Wraith แล้วด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งทำให้ดีไซน์ของเขานะฮะสวยมาก ๆ เลย ในส่วนของ Black Badge แน่นอนครับ โลโก้ตรงนี้เช่นเดียวกันครับ พื้นหลังจะกลายเป็นสีดำแทนนะครับ เพื่อความที่ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของไฟหลังตรงนี้นะครับ กรอบไฟหลังเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะสับสนนะครับว่าจริง ๆ แล้ว Spectre ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นถ้าตัว Standard จะเป็นกรอบเงินหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับกรอบดำเหมือนกันนะฮะตรงนี้ แล้วก็ไฟด้านหลังตรงนี้นะครับ ถ้ายังไม่ start engine หรือยังไม่ได้เปิดไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวๆใสๆนะครับ ก็จะไม่ได้เป็นสีแดงแบบนี้นะฮะ และตรงด้านหลังตรงนี้ครับ บัมเปอร์ด้านหลังตรงนี้นะฮะ ตรง diffuser เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ Black Badge จัดไปสีดำตรงนี้ครับผม คราวนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูข้างในรถกันดีกว่า ก่อนจะเข้าไปดูข้างในรถ เดี๋ยวมาเปิดประตูกันดูว่าประตูคันนี้หล่อมาก ผมจะให้ดูครับประตูคันนี้เปิดออกมาสวยมากเลย แน่นอนครับ Rolls-Royce นะครับเปิดประตูที่เรียกว่า coach door นะครับก็จะเป็นการเปิดที่แบบกว้างมาก ซึ่งคันนี้ประตูกว้างถึง หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับจะสังเกตเห็นว่าถ้าผมเข้าไปนั่งเนี่ย คือสบายๆเลยเพราะว่าพื้นที่เหลือๆ แต่สิ่งที่เราอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงครับเนื่องจากเขาเปิดกว้างมากเนี่ยก็ต้องดูนะครับพื้นที่ด้านข้างว่ามีรถคันอื่นหรือไม่นะครับถ้ายังไงก็อาจจะไม่ต้องเปิดสุดขนาดนี้ก็ได้ แต่เนี้ยเปิดสุดนี่คือเกือบตั้งฉากเลยทีเดียวนะครับแล้วเวลาเข้าไปนั่งนี่คือสะดวกมากๆนะฮะด้วยความที่เป็นโรลส์รอยเนี่ย เราก็ก้มหัวเพียงแค่นิดเดียวนะครับก็พื้นที่เหลือๆเลยทีเดียวนะฮะและเวลาการจะปิดประตูนะครับมี สอง แบบนะครับนี่ผมอะชินเวลาขึ้นรถนะครับจะเหยียบเบรกเสมอ ซึ่งโรลส์รอยคันนี้ครับ Spectre ตั้งแต่ Spectre ตัว Standard จนมาถึง Black Badge คันนี้ก็คิดไว้อย่างดีครับว่าเพื่อความสะดวกสบายสำหรับทุกท่านนะครับแค่เหยียบเบรกปิดเลยครับนี่ โอ้โหสบายสบาย smooth smooth เลยนะครับ อ่าแล้วเปิดประตูออกมานะครับพอเปิดแล้วเนี่ยมันจะ unlock แล้วก็เปิดอีก step หนึ่งนะฮะกดค้างอย่างนี้นะครับก็จะเปิดค้างไปเลยนะฮะมันก็จะเปิดอัตโนมัติออกไป หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับเราก็สามารถปิดประตูนี้ได้ด้วยการกดปุ่มอีกเช่นกันครับซึ่งจะอยู่ตรงคอนโซลกลางตรงนี้ครับอ่าดึงขึ้นมานะครับก็ปิดอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับผม แล้วก็นี่ครับ เห็นไหมฮะว่าเนี่ยเดินเข้าเข้าออกนี่คือสะดวกมาก ๆ เลยนะครับ เป็นรถที่คิดไว้อย่างดีที่สุดว่าเจ้าของโรลส์รอยออกมาต้องสง่างาม เวลาเขาแบบขับไปเดินพรมแดงอย่างเงี้ยรถคันนี้ต้องทำให้บุคลิกของเจ้าของรถดูสง่างามที่สุดครับ ซึ่งแน่นอนครับสำหรับการปิดประตูคันนี้นะครับ ทุกอย่างมันช่างง่ายดายมากๆ effortless สุดๆนะครับ เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้นะครับ อัตโนมัติง่ายๆเลยฮะ แน่นอนครับมารีวิว Rolls-Royce แล้วจะไม่พูดถึงร่มเป็นไปไม่ได้ครับ ร่มของเขานะครับจะฝังอยู่ในด้านหน้าตรงนี้นะฮะจะไม่ได้อยู่ในประตูนะครับจะไม่เหมือนกับพวก Phantom อะไรอย่างนี้จะอยู่ในประตูนะครับอันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นร่มสีดำนะครับ ซึ่งถ้าอยากจะสเปคนะครับให้สีเนี่ย matching กับรถเลยนะสามารถทำได้ครับ แต่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับเป็นออปชั่น หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท แต่ไม่ใช่ต่อคันนะครับรวมได้ สอง คันเลยทีเดียวครับ เท่ากับว่าคันละ เก้าหมื่น บาทนะฮะก็อันนี้ก็เป็นออปชันหนึ่งที่สามารถจัดได้นะครับ โอเค เราก็เก็บเข้าไปในนี้นะครับ ดันเข้าไปแล้วก็ดันให้สุดแล้วก็จะล็อกนะฮะโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรหล่อเลยทีเดียวครับผม และตรงนี้นะครับที่เป็น extended piping นะครับที่อยู่ตรงประตูข้างของ Rolls-Royce อย่างนี้นะครับ เป็นออปชันอีกเช่นกันครับ ต้องจ่ายเพิ่ม สองแสนสองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับ Rolls-Royce นะครับในรุ่น Spectre ตั้งแต่ Spectre Standard จนถึง Spectre Black Badge นะครับจะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีดาวนะครับ Starlight อย่างนี้นะครับซึ่งไม่ได้ปรากฏเฉพาะตรงหลังคาเท่านั้นนะครับแต่จะมีตรงประตูด้านข้างอย่างนี้ด้วยเช่นกันนะครับนอกจากประตูแล้วเขาก็ยังมี Illuminated Fascia ก็เป็นดาวเช่นกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับคราวนี้เข้ามานั่งข้างในกันนะครับโอ้โหสไลด์เข้ามาง่ายมากเหยียบเบรกนะครับประตูก็ปิดอัตโนมัติแบบนี้กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับ พอเข้ามาในคันนี้นะฮะเราจะรู้สึกเลยว่าคันนี้มันมีความซิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ มันเป็นโรลส์รอยที่เหมาะกับวัยรุ่นหมื่นล้านมาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งต้องพูดเลยนี่ตรงนี้ลายไม้จะไม่มีอีกต่อไปนะครับ จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ลายพิเศษที่ออกแบบโดย Rolls-Royce เท่านั้นเลยนะครับ และจะสังเกตเห็นหลาย ๆ จุดนะฮะก็จะมีความแบบโอ้โหแบบอลังการขึ้นไปอีกนะครับ Starlight Headliner ตรงนี้นะฮะก็จะมีดาวตกด้วยอีกเช่นกันนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นดาวอีกเช่นกันนะฮะซึ่งจะปรากฏครั้งแรกนะครับใน Rolls-Royce Spectre นะครับและนี่นะครับเป็นครั้งแรกของ Rolls-Royce นะครับที่มีโหมดเพิ่มขึ้นมาเขาเรียกว่า Infinity Mode ครับซึ่งจะมีปุ่ม Infinity ตรงพวงมาลัยตรงนี้นะครับเพียงแค่กดปุ่มนะฮะก็จะเข้าสู่โหมด Infinity ซึ่งจะรีดพลังทั้งหมดของ Rolls-Royce หกร้อยห้าสิบเก้า แรงม้าให้มาอยู่กับเราตรงนี้นะครับพร้อมที่จะออกซิ่งได้เลยนะครับและคันนี้สามารถทำ Launch Control ได้นะฮะเป็นครั้งแรกใน Rolls-Royce เช่นกัน ซึ่งวิธีทำก็คือเหยียบคันเร่งกับเหยียบเบรกพร้อม ๆ กันนะครับ ไม่ต้องกดปุ่มแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ launch ออกไปเลย โดยการถอนคันเร่งออกนะฮะ โอ้โห บอกได้เลยว่า คันนี้นะครับเกิดมาเพื่อวัยรุ่นหมื่นล้านจริง ๆ ครับผม ซึ่งในการ Launch Control ที่ผมว่านะครับ Rolls-Royce ตั้งชื่อโหมดว่า Spirited Mode นะครับ ซึ่งเขาจะรีดแรงบิดทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ให้มาอยู่กับเราตรงนี้พร้อมที่จะ launch ออกไปทำศูนย์ถึงร้อยศูนย์ถึงสองร้อย แบบเต็มที่ได้เลยนะฮะกระชากสุดๆนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่า อยากลองขับแล้วเนี่ยรอนะฮะ เดี๋ยวรอวันหนึ่งถ้ามีโอกาสได้ขับ ผมจะรีวิวจัดเต็มให้เพื่อนๆได้ชมกันแน่นอนครับผม ตรงนี้นะฮะ คาร์บอนก็ยังปรากฏตรงนี้ซ่อนข้างในจะเห็นที่วางแก้ว cup holder นะฮะ ปิดอย่างนี้ โอ้โห คาร์บอนไลท์เขาสวยมาก และตรงนี้อีกเช่นกันนะครับ ที่เก็บของเล็กๆ ตรงนี้ storage compartment นะครับ ก็จะมีคาร์บอนตรงนี้นะครับ ตรงไหนเขาใส่คาร์บอนได้เขาก็จะเอามาแทนที่ลายไม้หมดเลยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยสำหรับ Spectre แล้วนะครับ คันนี้นอกจากเลือกออปชันที่เป็นดาวแบบเป็น แอล อี ดี อย่างนี้นะครับ ก็สามารถเลือกประตูที่เป็นลายไม้ได้เช่นกันนะครับ ก็เป็นอีกออปชันหนึ่งนะครับ ตรงนี้ข้างในนะฮะก็จะมีที่เก็บของอีกนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ ชัดเจน ตรงนี้คอนโซลกลางนะครับ Center Control เนี่ยก็เป็น Standard ของ Rolls-Royce อยู่แล้วนะครับ โลโก้ Spirit of Ecstasy เนี่ยก็จะตั้งตระหง่านนะครับ ไม่ว่าหมุนกี่ทิศทางก็ตามใช้งานง่ายได้มากๆนะครับ ทุกอย่างนี่เป็นอลูมิเนียมหมดนะครับ คือแบบเนี่ยถ้าลองฟังเสียงดูนะครับ นี่แอร์ตรงนี้นะฮะช่องแอร์ก็เป็นอลูมิเนียมหมดนะครับ การปรับแอร์อะไรทั้งหลายนะครับ ขนาดตรงที่ปรับแอร์นี่ก็ยังหุ้มหนังเลยนะครับ เรียกว่าความหรูหรานี่จัดถึงที่สุดจริง ๆ ครับผม แต่ความพิเศษมันมีตรงนี้เพิ่มชัดเจนเลยแตกต่างจาก Rolls-Royce Spectre รุ่นธรรมดาก็คือนี่ครับ Illuminated Fascia ตรงเนี้ยถ้าเป็นรุ่นปกติจะเขียนคำว่า Spectre ใช่ไหมครับ แต่พอเป็นรุ่นนี้นะฮะ จะเป็น Infinity นั่นเอง เมื่อไหร่ที่คุณเห็น Infinity คุณรู้ทันทีว่านี่คือ Black Badge ซึ่งเป็นตัวที่สูงที่สุดในรุ่นนั้นๆ เลยทีเดียวครับผม ซึ่ง Black Badge เนี่ยมีทั้ง Ghost Cullinan นะครับ Wraith Dawn นะครับ Spectre แต่ตอนนี้ Wraith กับ Dawn เขาไม่ได้ผลิตแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นไหมฮะว่าลวดลายของดาวตรงนี้นะครับเขาฉลุเป็นลายเดียวกับปีกนางฟ้าเลยถ้าสังเกตดีๆ โอ้โห เป็นปีกอย่างนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วออปชันข้างหลังตรงนี้จะเป็น piano black นะครับทำไมถึงต้องเป็น piano black แน่นอนครับ ลองนึกภาพดูการที่เราจะเห็นดาวได้เปล่งประกายชัดเจนที่สุดนะครับ แน่นอนท้องฟ้าต้องมืดสนิท นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเป็น piano black แบบนี้นะครับ นี่โอ้โหเรียกว่าเหมือนเป็น art gallery เคลื่อนที่เลยก็ว่าได้ครับผมสำหรับ Illuminated Fascia ตรงนี้นะครับ เป็นออปชันนะฮะ ต้องจ่ายเพิ่มถึง แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน โอ้โห เรียกว่าอีกนิดเดียวก็ถึงล้านแล้วนะครับ ซึ่งในรุ่น Spectre ตัว Standard นะครับ จะจ่ายเพิ่ม ห้าแสน บาท เรียกว่า Infinity หนึ่ง ตัวนะฮะ จ่ายเพิ่มขึ้น สามแสน บาทกันเลยทีเดียวครับผมสำหรับจำนวนดาวใน Rolls-Royce Spectre นะครับ มี Shooting Star Headliner ซึ่งก็อยู่ข้างบนนี้นะฮะ ข้างบนตรงนี้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ ดวงนะครับ และก็ Starlight Door ทางด้านข้างตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็น สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ดวงนะครับ และก็มี Illuminated Fascia นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยดาวทั้งหมด ห้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ดวงเลยทีเดียวครับ รวมทั้งหมดเนี่ย โอ้คุณนับดาวนะฮะ ใน Rolls-Royce เนี่ยมีทั้งหมดมากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ดวงเลยทีเดียวครับผม และพูดถึงสัญลักษณ์ Infinity ที่บ่งบอกถึงความเป็น Black Badge ของ Rolls-Royce แล้วนะครับ ชัดเจนครับ จะปรากฏหลักๆที่ผมเห็นเนี่ยตรงนี้ครับ หนึ่ง จุดนะฮะ ตรง Illuminated Fascia นะครับ ซึ่งเป็นออปชันอีกนะฮะ จุดที่ สอง คือตรง plate ตรงนี้นะครับ และจุดที่ สาม คือด้านหลังนะครับ ตรงระหว่างเบาะทั้งสองข้างของผู้โดยสารนั่นเองครับผมสำหรับ Color Instrument Dial นะครับ ก็คือตรง Gauge Cluster ตรงนี้นะครับ จะเป็น Fully Digital ซึ่งสามารถเลือกสีได้ถึง ห้า เฉดสีด้วยกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ อันนี้ออปชันนะฮะ ที่เราเวลาเลือกสีเนี่ยต้องจ่ายเพิ่ม สองแส แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ และแน่นอนอันนี้จะมีโลโก้ Infinity ด้วยนะฮะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีโลโก้ Infinity ปรากฏในรถครับผม คราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมานั่งทางด้านหลังนะครับของ Spectre Black Badge คันนี้นะครับ แน่นอนว่าเป็นรถ coupe นะฮะ เราก็ต้องหาวิธีเข้าไปนั่งด้านหลังอย่างสง่างามที่สุดนะครับ ซึ่งนี่เบาะก็จะเลื่อนอัตโนมัติไปจนถึงสุดเลยนะฮะ ถือว่าโอ้โหมีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะครับ เราก็เข้าไปก้มหัวนิดนึงนะฮะ รถคันนี้ก็จะไม่ได้สูงเท่ากับพวก Phantom นะครับ อันนี้สามารถดึงกลับมาได้นะฮะ แล้วก็ถ้าดึงตรงนี้พับกลับมา นี่ โอ้ต้องพูดเลยครับว่า legroom ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ อันเนี้ยพอมัน detect ขาเรานะครับ มันก็จะหยุดนะฮะ อันนี้ก็สามารถปรับขึ้นได้นะฮะ ถ้าสมมติว่ามันดันเยอะเกินไปนะครับ ซึ่งระยะเนี่ยผมว่ากำลังดี นี่ โห ข้างหลังนี่มีออปชันจัดเต็มเลยนะฮะ มี Starlight Door ตรงนี้ชัดเจนนะครับ ด้านหลังมีโหมดโอ้โห เห็นดาวสวยๆ งามๆ อย่างนี้ สามารถดูดาวได้นะฮะ รอบคันเนี่ยเป็นหมื่นกว่าดวง หมื่นหนึ่งพัน กว่าดวงเลยทีเดียวนะครับ ออปชันคันนี้ Bespoke Audio จัดเต็มนะครับ ด้านหลังตรงนี้มีที่เก็บของที่ชาร์จ ยู เอส บี นะฮะ Storage Compartment มีที่วางแก้วตรงนี้นะฮะสองจุดอีกเช่นกันนะครับ ซึ่งเวลาดันนะฮะก็ปิดเข้าไปได้นะครับ ก็จะเห็นคาร์บอนไฟเบอร์ลายของ Rolls-Royce และสามารถปรับแอร์ได้อีกข้างหลังด้วยนะฮะ อยู่ตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะครับ บอกเลยข้างหลังนั่งสบายมาก ถือว่าเป็นรถ coupe ที่ไม่น่าเชื่อเลยว่า legroom เยอะมาก แล้วก็เนี่ยผมมีที่เหนือศีรษะเหลือพอสมควรเลยทีเดียวสบายมากๆครับ และตรงนี้นะฮะสามารถเอามาแขวนสูทได้นะครับ แบบสำหรับ gentleman นิดนึงนะฮะ ก็จะมีที่แขวนสูทอยู่ตรงข้างบนผมตรงนี้นะฮะ ด้านหลังตรงนี้โลโก้ Infinity ชัดเจนนะครับ Black Badge แต่ Rolls-Royce สำหรับตัว coupe นะครับ อย่าง Wraith นะครับ Dawn หรือ Spectre เนี่ย Spectre ไม่ว่าจะ Black Badge หรือไม่ก็ตาม ก็จะไม่สามารถจัดออปชันที่เป็นตู้เย็นได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แน่นอนคันนี้เราเน้นที่ความหรูหราและความซิ่งในรถคันเดียวกันครับผมโอ้สบายมาก นั่งข้างหลังแล้วอยากหลับกันเลยทีเดียวนะฮะ และนอกจากนี้นะครับสามารถเอากระจกหลังลงได้นะฮะ และคราวนี้นะครับผมจะเดินออกไปนะฮะให้สง่างามที่ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ โอเค ก็ถือว่าออกมาเป็นรถ coupe คันหนึ่งนะครับที่ออกมาง่ายมากๆ เพราะปกติแล้วเนี่ยการจะออกจากรถ coupe ทางด้านหลังเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวครับผม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการรีวิวสุดยอดรถหรูสายซิ่งอย่าง Rolls-Royce Spectre Black Badge นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้สีสวยมากๆ แล้วมีความแบบโหวัยรุ่นสุดๆเลยนะเหมาะกับวัยรุ่นหมื่นล้านสุดๆนะครับชอบมากเห็นปุ๊บหลงรักเลยทีเดียวนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ PB Supercar และถ้าอยากเห็นผมรีวิวซุปเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์คันไหนนะครับ เป็นคันถัดไป คอมเมนต์ข้างล่างกันเยอะๆเลย ไม่จำกัดเฉพาะที่ประเทศไทยที่ไหนก็ได้ คอมเมนต์ข้างล่างผมพร้อมจัดให้แน่นอน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ